สามารถเชื่อมโยง เชื่อมต่อกันกับรูปแบบการช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่า virtual fair การประสบการณ์ในการช้อปปิ้งในโลกเสมือนจริงได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ควักล้วงสมาร์ทโฟนของทุกท่านขึ้นมาค่ะ แล้วก็เข้าไปในโหมดถ่ายรูปนะคะ หรือว่าจะเข้าในโหมดของแอปพลิเคชัน Line แล้วก็เข้าไปที่สแกน QR code ก็ได้ แล้วแต่สะดวกค่ะสำหรับตอนนี้ทุกท่านพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับพิธีเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ ท่านประธานจะทำการสแกน QR code เพื่อเปิดเว็บไวรัลของ Lanna Gift and Lifestyle Fashion Fair และในครั้งนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีค่ะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ บนเวทีพร้อมกันแล้วในการเปิดงานค่ะ เราจะมานับถอยหลังพร้อมกันค่ะ ทุกท่านค่ะ นับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ทั้งท่านที่อยู่บริเวณชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 พร้อมกันค่ะ
ห้า
5 ขออนุญาตนะคะ ใช้เสียงพร้อมกันค่ะ นี่คือการผนึกความร่วมมือหลากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน มาปักธงชัยที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ค่ะ พร้อมกันค่ะทุกท่าน
ห้า
5 4 3 2 1
สี่ สามสองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ครับทุกท่านครับ บัดนี้งานแสดงและจำหน่ายสินค้า Lanna Gift and Lifestyle Fashion Fair ตามโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ด้วยอัตลักษณ์ล้านนาเพิ่มมูลค่าด้วยนวัตกรรมได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกสักครั้งหนึ่งครับทุกท่านครับ Another big round of applause, please. ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีนะครับนำโดยท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับรวมถึงทั้ง 4 จังหวัดคือเชียงใหม่ลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนนะครับ